พันเอวเอ้ยบวกกี้ลอยแล้ว
หัวใจไว้วัน มาได้ปี
ร้องไปเลย
จากที่จังหวัดสุพรรณแดนดินถิ่นดีถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่ามองไม่เห็นแล้ว
ยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนี
ปู่เปียนนี้เป็นที่สักการะบูชา น้องนั้นทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามหา หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ จากไปกับท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอทำอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน
ตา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 
หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที
ตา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 
ช่วยเสกคาถา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีติดวัดโพธาราม ให้น้องหญิงร้องต่อไปเฮ้ย อาจารย์มอสพร้อมยังครับอาจารย์มอสพร้อมแล้วปรับเป็นเครื่องเสียงดนตรีสดนะครับเพราะว่า ทีมงาน จะได้ หัวใจเหิมเกริมฮึกเหิม นะครับพร้อมลง มีหนึ่งสองสามนะครับสรุปว่ามีหนึ่งสองสามเพราะว่ามีคนเสริมมาแล้วคณะกรรมการจะตัดสินนะครับ น้ำก็เปิดที่รถเลยนะครับเปิดที่รถเลย ถังน้ำของวัดอยู่ที่ไหนเอ่ยคณะกรรมการช่วยแพ็ค นะครับแพ็ครางวัลให้เป็นเงินสดนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายเบื้องต้น บำรุงเบื้องต้นก็ใช้จ่ายร่วมด้วยช่วย ดำเนินการไปก่อนนะครับ ใครเป็นผู้นำก็ออกดูแลกันไปก่อน
วัดสุพรรณ เจ้าระเข้สามพันถิ่นนั้นละฉันละเธออยู่มา แดนดินถิ่นดี ถิ่นดีไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำ สวยงามสง่าไว้ หลวงปู่เปียเน เป็นที่สักการะบูชา เป็นจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำ มองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่